เอาละครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม มาอยู่กับช่อง Tomนิต พารวย <laughs> มา แนวทางครับ แนวทาง วันนี้วันพุธเนาะจะมีหวยลาวแล้วก็ฮานอย ก็ ลาวบวกฮานอยไปเลยนะครับผม ฮานอยบวกลาวไปเลยเนาะ ถ้าเข้าแล้วก็หยุดนะครับผมนะ ก็ก่อนอื่น ต้องขอบคุณนะครับ ที่สนับสนุนทางช่องมา ขอบคุณที่ เลี้ยงอาหารแมวเนาะ ขอบคุณสำหรับ การทำบุญมาเนาะ การช่วยเหลือการสนับสนุนช่อง ขอบคุณหลายๆครับ คลิปนี้ก็มาขอบคุณก่อนนะครับผม เมื่อวานนี้เป็นไงบ้าง กับแนวทางครับ แนวทางฮานอยมันก็เป็นเพียงแนวทางนะ ต้องเปิดใจครับผมนะ เข้าบ้างหลุดบ้างนั่นแหละครับผมนะ เข้าบ้างหลุดบ้าง เป็นธรรมดาของตัวเลขเนาะ วันนี้ ฮานอยบวกลาว บางทีมันอาจจะมาลาวสตาร์หรือไม่งั้นก็ฮานอยเฉพาะกิจ ค่ะ ผู้ใดนำไปเล่นก็เข้าแล้วก็หยุดเนาะ ถ้าไม่เข้าเราก็ต้องสู้ให้ถึงที่สุด แล้วก็ต้องตามนั่นแหละครับผมนะ ฮานอยพิเศษผลเมื่อวานครับ พิเศษออก สี่สี่แปด ล่างออก แปดหนึ่ง โอเคครับผมนะ สายลูดเข้า สายเจาะเข้าบนล่างเนาะ ถ้าผู้ใดตามกะ โอเค เข้าบนล่าง สายเจาะกับเขา สายลูดเขา คือว่าเข้าแล้วก็หยุดนะครับผมนะ เข้าแล้วก็ต้องหยุดเนาะ บนล่างนี่กะ โอเคเลยละหมานเลยละนะ จากเล่นห้าบาทก็ได้เป็นสิบบาทนะเนาะ โอเคเนาะ สำหรับ บนล่าง ฮานอยปกติออก แปดแปดศูนย์ ล่างออก แปดสาม บนล่างอีกครับนะ เขาแล้วก็ต้องยุดนั่นแหละ แต่ว่ามันก็ยังมาอีกเนาะ แต่ก็ไม่มี ใครรู้ว่ามันจะออกอะไรนะ สำหรับแนวทาง วี ไอ พี ออก ศูนย์เจ็ด วี ไอ พี ออก เจ็ดศูนย์เจ็ด ล่างออก เจ็ดเก้า โอเค เข้าสองน้อย บนล่าง มาครับ วันนี้ใครได้บ้าง ใครได้ตามบ้างเมื่อวานนี้ วันนี้ครับ ฮานอยบวกลาว วันพุธครับจะมีหวยลาวด้วยเนาะ สายลูดสายวิ่ง วันนี้ฟันธงไปที่หกครับ นะ ลูดหกวิ่งหกจัดไป ก็รอลุ้นนะ หลังจากที่มันเข้ามาเยอะมาก ก็ต้องรอลุ้นต่อไปนะว่ามันจะเป็นยังไงเนาะวันนี้เนาะ เข้าเยอะเกินก็อันตรายนะ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงก็รอลุ้นเราต้องเผื่อใจด้วยนะ การลงทุนก็ต้องมีความเสี่ยง มีได้มีเสีย ทุกอาจารย์ก็เป็นเหมือนกันนะ รูดหกวิ่งหกวันนี้ ตัวเน้นครับมา ตัวเน้น หกหนึ่ง เน้นหกหนึ่ง หกสาม ตัวเน้นของเราหกหนึ่งกับหกสามครับ หกจับคู่ หกศูนย์ หกสี่ ทวน หกหนึ่ง หกสาม หกศูนย์ หกสี่ วิ่งหก ลูดหก ถูกถ้าผู้ใดถูกครับทั้งช่องก็อย่าลืมทำบุญทำทานครับทำเผื่อด้วยครับทำบุญทำทานไว้เนาะ การที่เราจะได้เงินจากเทวดาเราก็ต้องทำบุญทำทานไว้นั่นแหละเนาะ จัดไปครับสายลูดเนาะ ผู้ใดมักสายลูดสายเจาะเราก็เลือกเอาลูดครับมักกะจัดครับบ่มักกะเลื่อนผ่านกันไป มา ตัวเด่นอีกตัวหนึ่งครับ ตัวเด่น สี่ครับ สี่ สี่จับคู่ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สาม โอเค สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สาม ตัวเด่นอีกตัวหนึ่งเนาะ อย่าลืมให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์นะ ผู้ใดคอมเมนต์มากก็ขอบคุณหลายๆครับ ก่อนอื่นเราก็ได้พูดขอบคุณไว้ตั้งแต่ อันแรกๆแล้วล่ะครับผมนะก็ขอบคุณอีกครั้งสำหรับการสนับสนุนทางช่องมา ขอบคุณที่ทำบุญมาก็แล้วกันเนาะ มา สำหรับตัวกันครับ ไปต่อ ตัวกัน สามศูนย์ สามหนึ่ง ศูนย์หนึ่งครับ โอเค สามศูนย์ สามหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง ตัวกัน สิบตัวเจาะ สิบตัวเจาะ สายลูดก็ ฟัดทุงฟัดดวงกันไปครับผมนะ สิบตัวเจาะ เป็นเพียงแนวทางให้เนาะ จะเป็นสายเจาะหรือสายลูดก็เลือกเอาครับ บางที มันก็มาทั้งสอง บางทีมันก็มาแค่หนึ่งก็บุญดวงของท่านผู้ชมด้วยนะ อย่าลืมทำบุญทำท่าน มา เอามาสู้กันอีกกับสำหรับการจับสามตัว ฝากไว้ก่อนว่าถ้าเข้าแล้วก็หยุดนะ เอาไว้ก่อนนะ ถ้าไม่เข้าเราก็แค่สู้กันต่อไป ถ้าผู้ใดตาม Tomนิตมันก็เข้ามาเยอะมากแล้วแหละ ถ้าเข้าเขาแล้วก็หยุดอ่ะ มันก็มัน มันก็ยังดีก็ได้ได้ไว้ก่อนเนาะ ได้ได้เอาเงินไว้ก่อน คือยังดีว่ามันได้มากกว่าเสียนั่นแหละครับผมนะ มา จับสามตัว สามหกหนึ่ง ศูนย์หกหนึ่ง สี่หกหนึ่ง ศูนย์หกสาม โอเคครับ กำลังใจกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งไว้ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ ที่มารับชมขอให้มีความสุขหลายๆครับ